วันนี้ เปิด Facebook มา ก็เจอบทความของเพื่อนสนิทชาวฮ่องกงชื่อคุณ มอริสลี เป็นเพื่อนกันมา สามสิบ ปีแล้ว รู้จักกันตั้งแต่สมัยผมอยู่ ฮ่องกงซึ่งเป็นโพสต์แรกของผม เขาเป็นนักกฎหมาย ดังนั้นเนี่ยผมก็ ขอความรู้ทางกฎหมาย ในช่วงนั้น เพราะว่า ถึงแม้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักกฎหมายเช่นกัน แต่เรียนกฎหมายจากประเทศไทย ซึ่งเป็นประเทศที่ใช้ คอมกฎหมาย Civil Law นะครับ ส่วนกฎหมายฮ่องกงเนี่ยเป็นกฎหมาย Common Law ซึ่งมีแนวคิด อีกแบบหนึ่ง ผมก็เคยเล่าให้กับ น้องๆที่ทำงานกับผม หรือ ลูกสาวที่ที่เรียนกฎหมาย ที่เมืองไทยเนี่ยเหมือนกันบอกว่า จากประสบการณ์ของผมเนี่ย นักกฎหมาย Common Law เนี่ยเขามีแนวคิดที่ น่าทึ่งนะครับผมก็ยอมรับว่าน่าทึ่ง คือผมยอมรับว่าพวกเราที่เรียนกฎหมายเมืองไทยเนี่ยติดกรอบอะไรหลายอย่างมากเลย มันเป็นกรอบแนวคิดที่เราไม่สามารถที่จะ break away ได้อะ ผมใช้เวลานาน ในการที่ ที่จะได้ประสบการณ์จริงๆอะนะครับ เพราะว่าเราก็ อยู่ในแวดวงของเราอะใช่ไหมฮะ ได้รับการ ศึกษา training encouragement อะไรต่างๆนานาในกรอบ วิธีคิดแบบ civil law ดังนั้นเนี่ย เวลาไปทำงาน เราจะต้องดีลกับนักกฎหมายจาก common law เนี่ยเราก็ต้องปรับแนวคิดใหม่นะฮะ ตอนหลังเนี่ยพอไปอยู่ ดับเบิลยู ที โอ เนี่ยผมก็จะดูเออ เพื่อนๆที่มาจาก common law เนี่ยเวลาเขาพูดเขาอะไรเนี่ยผมผมรู้สึกทึ่งเขา แล้วเขาจะมีแนวคิดในเรื่องของการ การหาวิธีการต่อสู้ทางกฎหมายได้ได้อย่างฉลาดหลักแหลมอ่ะ ก็ไม่ได้บอกว่าคนที่เรียนกฎหมายจาก civil law จะไม่ฉลาดได้ <laughs> คือคือไม่ใช่อย่างนั้น แต่หมายถึงว่า คือแนวคิดบางอย่างเนี่ยมันมัน คือ แบบมาเหนือเมฆอ่ะเราต้องยอมรับ นี่ก็คือพูดออกนอกเรื่อง ทีนี้ สำหรับเพื่อนเพื่อนคนนี้ตอนหลังก็เกษียณแล้วใช่ไหมครับ เกษียณแล้วเขาก็ ขายหุ้นใน law firm ของเขาใน ฮ่องกง มาทำในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมเขียนบทความต่างๆนานาผมก็ตามอยู่ แล้วเราก็บางทีเราก็จะคุยกันในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม เพราะว่าเป็นสิ่งที่จะต้องจรรโลงจิตใจของสังคมต่อไปใช่ไหมครับ ทีนี้ เพื่อนคนนี้เมื่อเช้าเขาเขียนบทความเกี่ยวกับกรุงเทพเขาก็บอกว่ากรุงเทพเนี่ย ห่างจากฮ่องกงแค่สองชั่วโมง นะครับ เป็นสิ่งที่คนฮ่องกงเนี่ยพยายามพยายามแบบว่ามาเพื่อ พักผ่อนแล้วก็มาเพื่อความเป็นส่วนตัวนะครับ คือ เขาก็มองว่า ความหมายของคำว่า lonely เนี่ย จะ แย่กว่าหรือว่า worse นะฮะ worse than คำว่า lonesome คำว่า lonely เนี่ยก็คือไม่มีใครเลยไม่มี ไม่มีคนรัก ไม่มีคนที่ถูกรักอะไรต่างๆนานาส่วนคำว่า lonesome เนี่ยถึงแม้ว่ายัง ยังเป็น สภาพของความเป็น alone แต่ ก็ยังมีบางอย่างนะอย่างน้อยก็มีความรู้สึกดีๆในจิตใจนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่เขาพยายามพูดนั่นนะก่อนก่อนที่เขาจะเขียนเขียนบทความเนี่ย แล้วก็เขาก็บอกว่ากรุงเทพเนี่ยเป็น เมืองที่มาแล้วสบายใจไม่ต้อง แต่งตัวมากนักใช่ไหมครับเพราะว่าอยู่ฮ่องกงต้องออกจากบ้านก็ต้องแต่งตัวนะครับออกจากบ้านก็ต้องแต่งตัว ให้เหมาะสมเพราะฮ่องกงเป็นเมืองธุรกิจต้องใส่สูทผูกไท นะครับ ส่วนมาเมืองไทยก็จะมาในฐานะที่มาผ่อนคลายมาเป็นนักท่องเที่ยวดังนั้นจะแต่งตัวแบบไหนก็ไม่มีคนว่าเขาเขาก็เลยรู้สึกว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เขามี privacy นะครับแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่าในส่วนหนึ่งคน คนในประเทศไทยก็มีหลากหลายใช่ไหมครับ คือยกเว้นแต่ว่าเราไปสถานที่ที่จำเป็นจะต้องแต่งตัวแบบดีใส่สูทเนี่ย โดยทั่วไปสถานที่อื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้ require ขนาดนั้น ก็เราก็จะเห็นมากมายบางคนก็แต่ง ขาสั้นนะฮะ กางเกงยีน มีมีทุกรูปแบบนะฮะ ซึ่งก็ตรงนี้แหละก็จะเป็นเสน่ห์มองอีกแบบหนึ่งก็เป็นเสน่ห์นะฮะเป็นเสน่ห์ว่า เรา เป็นเมืองที่ สามารถที่จะมี freedom ในเรื่องของการแต่งกายได้เยอะใช่ไหมครับ แล้วอีกอันหนึ่งก็เขาก็บอกว่าเมืองไทยมี โรงแรมที่ดีนะฮะ ที่กรุงเทพเนี่ยมีพันกว่าแห่ง เลือกเอาระหว่างจะอยู่แบบหรูสุด หรือ เอาแบบ ถูกสุดก็ได้นะฮะ หลากหลายมาก อาหารก็มีหลากหลายมาก อย่างข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยเป็นสิ่งที่คนต่างชาติคนฮ่องกงชอบมากนะครับ ไม่ใช่เฉพาะคนฮ่องกงหรอกที่นี่เองเนี่ยอย่าง เลี้ยงเนี่ยผมก็พยายามเอาข้าวเหนียวมะม่วงให้เพราะว่าผมรู้ว่า คนชอบข้าวเหนียวมะม่วงเยอะนะฮะอย่างวันนี้ผมก็จะเชิญท่านทูต บางท่านจากสหภาพยุโรปมานั่งดริงก์กับผมเนี่ยเพื่อที่จะ แลกเปลี่ยนความเห็นกันหน่อยนะฮะไม่ได้เจอกันไม่ได้เจอกันนานนะฮะคือหลังจากที่ผมเดินทางไปยื่นพระราชสารจาก จากลิมาแล้วเดินทางไป ไปเอกวาดอร์เนี่ยกลับมาตามหลักก็ต้อง quarantine แต่จริงๆผมก็ quarantine ครบแล้วล่ะนะฮะครบละ ก่อนกำหนดอีกด้วยซ้ำไปเพราะว่าตรวจ โควิดผลเป็นลบใช่ไหมครับแต่ว่าเพื่อนท่านอื่นๆก็เหมือนกันก็คงยุ่งกับหลายเรื่องเหมือนกัน ดังนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่จะได้มีโอกาสมา แลกเปลี่ยนความเห็นกัน นะครับ อาหารไทยก็เป็นอย่างเงี้ยเพื่อนฮ่องกงเนี่ยเขาจะชอบข้าวเหนียวมะม่วงนะฮะแล้ว ถ้าพูดถึงเรื่องดริงก์ก็จะมีหลายอย่างใช่ไหมถ้าเป็นถ้าคนที่ดื่มเบียร์ก็จะมีเบียร์ไทยๆที่แบบขึ้นชื่อเลยนะฮะไม่ต้องระบุยี่ห้อก็ได้ นะฮะเบียร์ไทยก็จะขึ้นชื่อใช่ไหมฮะแล้ว เขาก็จะแบบได้แนวคิดแบบไทยอ่ะคืออย่างไทยมีคำพูดว่าได้อย่างเสียอย่าง หมายถึงว่า ไม่มีของฟรีในโลกนะไม่มีของฟรี ดังนั้นเนี่ย จะทำอะไรก็ต้อง make an effort อะ แล้วก็ก็จะได้สิ่งที่ตอบแทนอย่างมากมาย สิ่งหนึ่งก็คือว่าที่เมืองไทยเนี่ยมีเรื่องของ การนวด ใช่ไหมครับนวดเนี่ยนวดไทยเป็นที่รู้กันว่า มีทั้งความเจ็บปวดแล้วก็ relaxation คือก่อนที่จะได้ความผ่อนคลายไปก็ต้อง ยอมรับสภาพความเจ็บปวดก่อนมีกดจุดมีดึงมีอะไรต่างๆนานานะครับ ใช้มือใช้ศอกใช้เข่าเนี่ยนะฮะนวด เป็นสิ่งที่ หลายคนชอบนะฮะมาเมืองไทยก็เพราะสิ่งนี้มาเรื่องสปามานวดไทยนวดกดจุดนะครับ ส่วน Sunshine ซึ่งประเทศไทยมีบางคนมาก็ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์เพราะว่าอย่างคนฮ่องกงมาก็มา ช้อปปิ้งเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับเขาชอบมากช้อปปิ้งแต่ Sunshine ก็อาจจะมีบางกลุ่มอาจจะเป็น กลุ่มที่เป็นนักท่องเที่ยวที่แบบมากับทัวร์แล้วก็ไป ทะเลใช่ไหมฮะไปชายหาดกลุ่มนั้นก็อาจจะเป็นกลุ่มหนึ่งแต่ว่ากลุ่มที่เขาเป็นนักท่องเที่ยวแบบมาเองเนี่ยเขารู้แล้วเนี่ยใช่ไหมครับหลายคนเขาจะมาซื้อคอนโดในประเทศไทยนะครับ คืออสังหาริมทรัพย์เนี่ยถ้าเป็นคอนโดต่างชาติซื้อได้ดังนั้นก็จะมีคนที่มาลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ไทยเนี่ยเพื่อนต่างชาติของผมหลายคนที่รู้จักกัน นะฮะบางคนก็มาซื้อ ที่เข้าใจก็คือแบบหลายหลังเลยนะฮะเขาก็มีมีสตังค์แล้วก็ บางคนก็คาดหวังว่าวันหนึ่งเมื่อ เกษียณแล้วเนี่ย จะมาใช้ชีวิตส่วนหนึ่งในประเทศไทย ก็เป็นสิ่งที่ดีอ่ะเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าเราก็จะได้คนที่มีความรู้มีประสบการณ์นะครับ มา มา contribute ให้กับสังคมเรานะครับ เพราะคนเหล่านี้เขาก็ดูแลตัวเองได้นะฮะนี่ก็เป็นเป็นแนวคิดของเพื่อนนะครับเขาก็เคยแลกเปลี่ยนความเห็นกับผมว่าเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเป็นสิ่งที่จรรโลง สังคม แต่บังเอิญว่า เราต้องยอมรับว่า ทั้งฮ่องกงทั้งไทยก็ยังยังไม่ได้พัฒนาตรงนี้เยอะนะฮะคือพอสมควรแหละพัฒนาแต่ว่ายังมีอีกเยอะที่สามารถทำได้ นะฮะแล้วเขาก็มีความชื่นชมคนไทยที่มี innovation นะครับในในหลายเรื่องที่เกี่ยวกับ เรื่องของศิลปะวัฒนธรรมเรื่องของ entertainment เราก็ต้องยอมรับว่าเป็นสิ่งที่เราพอมีนะฮะตรงนี้ประเทศไทยพอมีแล้วก็ อาจจะเป็นจุดหนึ่งเนี่ยในมุมมองของผมว่าเราสามารถทำเป็น soft power ของไทยได้นะฮะซึ่งก็พยายามทำอยู่นะฮะ ทั้งภาครัฐก็พยายามช่วยสนับสนุนอยู่พอสมควรเอกชนเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาทำอยู่แล้วเพราะว่า ทำมากก็ได้มากใช่ไหมครับ ก็เป็นสิ่งที่ เนี่ยน่าจับตา น่าน่าจับตาอยู่นะครับคือในเอเชียเราต้องยอมรับว่าเราเป็น ยังไงเราก็เป็นศูนย์กลางของ ของเรื่องของเศรษฐกิจแหละใช่ไหมครับ คือถ้ามามองดูว่าอย่างในลาตินอเมริกาก็ยังมีปัญหาอะไรหลายอย่างคือแน่นอนทุกประเทศมีปัญหากันทั้งนั้นแต่ว่า คือเท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ย ระหว่างเอเชียกับลาตินอเมริกาเนี่ย คือเราสามารถที่จะเป็นพันธมิตรกันได้นะครับแต่ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ย ต้องยอมรับว่าเกิดขึ้นในเอเชียเป็นส่วนใหญ่นะฮะเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องอะไรต่างๆนานาเรื่องของ Digital Economy นะครับเพราะว่า Engine of Growth เนี่ยอยู่ในเอเชียใช่ไหมเราจะเห็นจีนเราจะเห็น South Korea ใช่ไหมครับสิงคโปร์อย่างสิงคโปร์ ปีนี้เท่าที่ทราบก็จะเป็นเจ้าภาพ การจัดประชุม World Economic Forum ปกติเนี่ยจัดที่ดาวอสที่ สวิตเซอร์แลนด์นะครับปีนี้ก็ คือสิงคโปร์ก็มีตรงนี้มี initiative หลายหลายเรื่องนะครับ เรื่องของ Green นะครับ Green Economy เขาต้องการที่จะมี Green Journey นะฮะตึกต่างๆก็จะมีต้นไม้นะครับ พยายามที่จะมี initiative เยอะนะครับ คือ ประเทศที่มีทรัพยากรน้อยก็ต้องขวนขวายใช่ไหมฮะ ดังนั้นเนี่ย World Economic Forum ก็จะเป็นฟอรัมในการที่จะทำให้ภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยมามาคุยกันนะครับ ในท้ายที่สุดก็จะมี collaboration มีความร่วมมือกันในระดับ ระหว่างประเทศ ส่วน ตัวคนที่ก่อตั้งเนี่ยคุณ Klaus Schwab เป็น professor professor Klaus Schwab นะฮะเป็น คนเยอรมัน แต่ว่าอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะเป็นอาจารย์ ก็เป็นคนที่สนใจในเรื่องของ ของภาคธุรกิจนะ เขาก็พยายามมองว่าภาคธุรกิจเนี่ยควรจะตอบสนองมากกว่า มากกว่าเรื่องของกำไรขาดทุนอย่างเดียว ตอบสนอง ไม่ใช่เฉพาะให้แก่ผู้ถือหุ้น แต่ควรจะมองไปที่สังคม กว้างๆใช่ไหมฮะเขาก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของ social entrepreneurship มากนะครับ มีโปรเจกต์ โดยภรรยาเขาเนี่ยร่วมทำ กับ กับทั่วโลกนะฮะ พวกมูลนิธิต่างๆ อย่างน้อยเกินกว่า สามร้อยห้าสิบ แห่ง ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เขาทำก็เป็นเรื่องของ การที่จะ สนับสนุน ผู้นำยุคใหม่ หมายถึงว่าคนที่อายุต่ำกว่า สี่สิบ เพื่อที่จะให้เป็น leader นะฮะ แล้วถัดมาเนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มมาทำสำหรับกลุ่มคนที่อายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่จะเป็นอนาคตของประเทศใช่ไหมครับ ก็ต้องพยายาม สนับสนุนประคับประคองคนกลุ่มนี้ ให้มีบทบาทสำคัญนะฮะ ให้เข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของ ทุกอย่างนะฮะ ใช่ไหมฮะ การเมืองเศรษฐกิจสังคม เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีพละกำลังและยังอยู่ในสังคมอีกนานนะครับ พวกที่ เป็นผู้บริหารในยุคปัจจุบันในยุคนี้นะฮะ ในกลุ่มที่ รุ่นของผมเนี่ย เราก็ต้องยอมรับว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งพวกเราก็ต้อง ก็ต้องปล่อยให้น้องๆนะฮะ ลูกๆหลานๆเนี่ย เข้ามา take over ไปใช่ไหมครับ ดังนั้นก็เป็นหน้าที่ของ ของพวกเราในยุคนี้นะฮะ ในรุ่นนี้ ที่จะต้องประคับประคองรุ่นน้องๆนะครับ นี่ก็ นี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแหละ ผม ผมคิดว่าดังนั้นเนี่ย ประเทศที่มี คน เป็น คนหนุ่มคนสาวเนี่ยดูแล้วจะเป็น ประเทศที่จะมีอนาคตมากนะฮะ ในเอเชียก็ยังมีมีอยู่พอสมควรใช่ไหมครับ อย่างอินเดียอินเดียเนี่ยก็เป็นประเทศที่มีคนหนุ่มคนสาวเยอะใช่ไหมครับ หลายประเทศก็เข้าสู่สภาพของเรื่องของ Aging population ก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะครับ ก็บางครั้งเนี่ยต้องถึงกับขยาย retirement age ใช่ไหมครับ แต่ของไทยก็ยังประมาณนี้หกสิบนะฮะหกสิบ เว้นแต่อย่างของทางราชการก็อาจจะมีบางกลุ่ม แต่เป็นกลุ่มที่ไม่ใหญ่กลุ่มเล็กอะที่อาจจะขยายขึ้นไปนะฮะ ส่วนถ้ามาทางยุโรปมาทางลาตินเนี่ยเขาก็ เยอะกว่า หกสิบ แน่ๆนะฮะในเรื่องของ retirement age คือจริงๆคนเราเนี่ยผมคิดว่า ถ้าถ้าดูแลตัวเองดีเนี่ยก็สามารถที่จะอยู่ได้อีกนานทีเดียวนะครับ เราก็จะเห็นอย่างนักการเมือง หรือว่านักธุรกิจ หรืออะไรต่างๆนานาในสังคมตะวันตกที่อายุ เจ็ดสิบ แล้ว เจ็ดสิบแปดสิบ นี่ยัง active อยู่มากๆนะครับ active มากๆ คือความแก่ไม่แก่เนี่ยบางบางอย่างเนี่ยอยู่ที่ attitude อยู่ที่ใจด้วยนะครับ ถ้าเราคิดว่าเรายัง แข็งแรงอ่ะเราก็ยังทำได้ได้ดี ยังมีอะไรหลายอย่างที่จะทำได้อีกใช่ไหมครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่ ผมว่านะฮะน้องๆวันนี้ถึงแม้อายุน้อยก็ควรจะต้องคิดถึงวันหน้าในอนาคตด้วยนะครับ สำหรับน้องๆที่อยากจะสอบเข้ากระทรวงต่างประเทศ อยากจะเป็นนักการทูต หรือว่าคนที่กำลังมี journey นะมีมี journey ที่จะต้องเจริญก้าวหน้าใน ระบบราชการเนี่ยก็ เนี่ยฮะก็ มั่นคง ในความเชื่อของของเราไว้นะฮะ มั่นคงไว้นะครับ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ขอให้เราเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราวันหนึ่งจะต้องถึงฝั่งนะครับ เป็นสิ่งที่อย่างนั้นจริงๆอ่ะเพราะว่าในท้ายที่สุดอย่างอื่นเป็น เป็นเรื่องของ เป็นเรื่องนอกๆแหละถ้าเรามีคุณค่าเนี่ย ช้าหรือเร็วนะฮะก็จะต้องมีคนเห็นประโยชน์ของเรานะครับ นี่ก็เป็นอย่างนั้นนะฮะ ก็วันนี้ก็เริ่มต้นพูดตั้งแต่เรื่องของเพื่อนฮ่องกงพูดถึงประเทศไทยพูดถึงกรุงเทพเพราะอยากให้ให้ได้ยินว่าเออคนอื่นเขามองเราอย่างไงใช่ไหมอย่างอย่างเพื่อนฮ่องกงเขาจะมองเราว่า มองกรุงเทพว่าเป็น back garden ของ ฮ่องกง เป็นสวนหลังบ้านของฮ่องกงเพราะว่าเดินทางมา ง่ายมากใช่ไหมฮะเนี่ย ก็เป็นเป็นคำพูดของเขาอะนะครับผมผมคิดว่าก็ ฟังไว้นะฮะถ้ามีอะไรที่เราสามารถที่จะปรับปรุงพัฒนา ตัวเราเองได้เนี่ยเราก็ปรับปรุงไปนะฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า นะเป็นสิ่งที่แง่คิดที่ดีสำหรับวันนี้ครับ